นกไม่ร้องเพราะอะไร คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผมหนุ่มนกริกครับ คำถามที่ผมเจอบ่อยมากๆนะครับเวลาเพื่อนๆ inbox มาถามผมนะครับก็คือ ถามผมว่า นกมันไม่ร้องนะครับเพราะอะไร แล้วจะแก้ยังไง ซึ่งคำถามเนี่ยมันเป็นคำถามที่กว้างนะครับ ดังนั้น การที่ จะรู้ว่านกมันไม่ร้องเพราะอะไรเนี่ย ผมก็เลยต้องถามถึงสาเหตุก่อน อันอย่างแรกผมถามอาการก่อน ว่ามันไม่ร้องเนี่ยไม่ร้องตอนไหน แล้ว นกมันเป็นอาการยังไงทำไมถึงไม่ร้อง เพราะคำถามเนี่ยมันจะตอบโพ่งๆออกไปโดยที่เราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเนี่ยมันตอบยากครับเพราะมันมีหลายสาเหตุที่จะทำให้นกไม่ร้องได้ ดังนั้นคลิปนี้เนี่ยผมจะอธิบายอย่าง ลักษณะทั่วๆไปนะครับไม่เจาะจง ว่าสาเหตุจริงๆเนี่ย มันคืออะไร แต่คนที่จะรู้ด้วย คนที่จะรู้ถึงสาเหตุมันแล้วก็จะแก้มันได้เนี่ยคือคนที่เลี้ยงนกครับ ถูกไหมครับ เพราะรายละเอียดเนี่ยมันจะอยู่ที่คนเลี้ยงละว่าคนเลี้ยงเนี่ยเขาเลี้ยงนกยังไงแล้ว แล้วจุดที่มันทำให้นกไม่ร้องเนี่ย มันเกิดจากอะไร ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันก่อนว่า นกไม่ร้องเนี่ยมันไม่ร้องที่ไหนนะครับ อย่างเช่นไม่ร้องที่บ้านอ่ะนี่ก็อีกอีกอย่างหนึ่งแล้วนะครับอย่างที่สอง เวลาพาไปเที่ยวพาไปซ้อมหรือพาไปแข่งมันไม่ร้อง เราจะแยกเป็นสองอย่างแล้วนะครับคือไม่ร้องที่บ้าน กับไม่ร้องที่สนามหรือไม่ร้องที่ ที่ที่เราพาไปเที่ยว มันมีอยู่สองอย่าง ทีเนี้ยมาดูที่ สาเหตุที่ไม่ร้องจากที่บ้านก่อน กรณีอย่างแรกถ้าเราซื้อนกมาใหม่เนี่ยทำใจไว้เลยว่า พอนกเข้ามาบ้านเราใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยร้อง เพราะว่ามันปรับตัวกับบ้านใหม่ ครับปรับตัวกับคนเลี้ยงใหม่ ปรับตัวเรื่องอาหารการกินนะครับกรงเวลานอนเวลาอาบน้ำรวมถึงการเลี้ยงทั้งหมดเนี่ย นกมันต้องมาปรับตัวใหม่เลยแล้วที่สำคัญก็คือนกเนี่ยมันไม่รู้ว่าคนเลี้ยงเนี่ยคิดยังไงกับมัน นะครับดูแลมันดีไหม หรือว่า เป็นศัตรูมันหรืออะไรประมาณเนี้ยเหมือนเราไปอยู่เหมือนคนเราเนี่ยพอย้ายบ้านไปอยู่ที่ใหม่เนี่ยเราก็จะต้องมาดูนะครับดูเพื่อนบ้านดูสถานที่เอ๊ะเราต้องทำตัวยังไงระมัดระวังอะไรบ้างนี่คือสิ่งแรก ดังนั้นเนี่ยนกเวลามันย้ายบ้านใหม่เนี่ยทำใจครับว่ามันจะไม่ร้องอยู่สักพักหนึ่งอาจจะเป็นอาทิตย์อาจจะ สองสาม วันหรืออาจจะเป็นเดือนบางตัวเป็นปีอย่างผมก็เคยเจอแล้วเป็นปีนะครับไม่ร้องเลยร้องอ่ะร้องแบบว่าไม่ไม่เต็มใจร้องไม่เหมือนที่เราเรา เห็นมันว่ามันร้องดีก่อนนะครับ คืออย่างแรกดังนั้นเวลานกมาบ้านใหม่ก็ รอนิดหนึ่งครับเราก็เลี้ยงไปปกตินี่แหละครับตามสไตล์ของเรานะครับหรือถ้าเราถามว่าเจ้าของเขาเลี้ยงมาไงเราก็เลี้ยงตามเจ้าของเดิมครับนกมันจะได้ไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะ สิ่งสำคัญนะครับเราต้องให้มันรู้จักเรานะครับ พาเที่ยวบ้างอะไรบ้างให้มันรู้ว่า เราเนี่ยเป็นเจ้าของมันเป็นคนที่หวังดีกับมันอย่างแรกนะครับ อย่างที่สองนกเวลาเข้าบ้านเนี่ยมันจะเจอเจ้าถิ่นถ้าสมมุติว่ามีนกอยู่หลายตัว มันก็จะเจอเจ้าถิ่นคือนกเก่าที่เราเลี้ยงไว้นี่แหละครับ นกเก่าเนี่ยมันคุ้นเคยกับสถานที่แล้วถูกไหม นกหัวจุกเป็นนกที่หวงถิ่นนะครับถ้าบ้านมันเนี่ยใครมาลุกล้ำบ้านมันหรือมายุ่งอะไรกับที่บ้านมันเนี่ยไม่ได้เลยนะครับดังนั้นไอ้นกเก่าเนี่ย มันก็จะกด มันก็จะข่มไอ้นกตัวใหม่ก่อน นกตัวใหม่พอมาใหม่ๆเจอเจ้าถิ่นถูกไหมมันก็ยังไม่ร้อง ครับ ก็รอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับดังนั้นการเลี้ยงถ้ามาเจอเจ้าถิ่นเราเลี้ยงแยกกันไว้ครับแยกให้ห่างๆกันเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นอาจจะอยู่หน้าบ้านไอ้นกใหม่อาจจะไปอยู่หลังบ้าน ไปอยู่ข้างบ้านโดยที่อาจจะไม่เห็นกันเนาะอาจจะไม่เห็นกันนะครับแรกๆนะแล้วหลังนั้นอาจจะเห็นบ้างนะครับ พอเวลาอาบน้ำก็ไม่เจอกันอย่างนี้แหละครับเพียงแต่ว่าแรกๆเนี่ยนกใหม่มันจะปรับตัว ดังนั้นไม่ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องกังวลใดๆเราก็เลี้ยงปกตินี่แหละครับ ทีนี้พอเวลามันร้องที่บ้านดีแล้วเราแก้ปัญหาได้แล้ว ต่อไปนี้ไปเจอนอกบ้านครับ <laughs> ไปเจอที่เราไปเที่ยวไปเจอที่สนามนกไปเจอที่สนามซ้อมทีเนี้ยทำไมมันไม่ร้องไอเนี้ย หลายสาเหตุมากๆนะครับหลายสาเหตุมากๆเอาเป็นกลางๆก็คือถ้าเราพาไปเที่ยวหรือเราพาไปแข่งอย่างแรกถ้านกมันไม่ร้องเนี่ย เราไปดูก่อนว่านกเราเนี่ยมันอายุเท่าไหร่เรื่องของอายุนะครับถ้านกนกเราเนี่ยมันอายุอ่อนกว่าน้อยกว่าเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้นกไม่ร้องเพราะเวลาไปเจอนกแก่เนี่ยนกแก่เขาจะกด นกแก่มันจะกดนกอ่อนอยู่แล้วเรื่องของตะบะนกแก่มันจะดีกว่าถูกไหม ดังนั้นเรามาดูว่าถ้านกเรายังอายุน้อยสู้เขาไม่ได้ก็โอเคครับนี่คือสาเหตุแรกนะครับสาเหตุที่สอง นะครับ นก ร่างกายสุขภาพไม่ดี เวลาออกไปข้างนอกก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกเนี่ยเราต้องดูก่อนว่านกเราเนี่ยมันยังถ่ายขนไหมนะครับถ้ามันยังถ่ายขนอย่าเพิ่งออกพาไปเที่ยวครับหรือถ่ายขนยังไม่เต็มก็ยังไม่ต้องออกไปนะครับเพราะนกถ่ายขนเนี่ย คือมันยังไม่พร้อมจะเล่น นกถ่ายขนมันเป็นช่วงระยะเวลาที่นกอ่อนแอครับมันจะระมัดระวังตัวมันสังเกตไหมครับเวลาถ่ายขนเนี่ยบางทีมันไม่ได้ถ่ายตูมเดียวนะมันจะทยอยถ่ายปีกบ้างหางบ้างตัวบ้าง ทยอยถ่ายวนไปแล้วก็ร้อยขนใหม่ขึ้นมาจนขน ใหม่มันเต็มดีนี่แหละครับเราถึงพาไปเที่ยวครับ ถ้าอีกอย่างคือถ้านกไม่สบาย ตอนเช้ามาดูปุ๊บเห็นมันจามก็ไม่ต้องพาออกไปครับ หรือนกดูแล้วเฮ้ยขี้มันไม่ไม่เป็นเหมือนขี้จิ้งจกเลยไม่เป็นก้อนไม่เป็นอะไรก็ไม่ต้องพาไปถ้ามันขี้เหลวขี้อะไรแสดงว่าเนี่ยระบบภายในมันยังมีปัญหามันอาจจะเป็นไข้มันอาจจะเป็นท้องเสียติดเชื้อใน ระบบ ระบบลำไส้เนาะ เนี่ยเราก็พักก่อนอย่าเพิ่งพาไปเที่ยวขืนพาไปเที่ยว ถ้ามันร้องผมว่านะโดยประสบการณ์ผมนะมันก็จะร้องอยู่แป๊บๆหนึ่งเสร็จแล้วมันก็จะพอมันก็จะหยุดแล้วเราก็เฮ้ยทำไมวันนี้มันร้องไม่เหมือนเก่าอะ เออเราก็แปลกใจถูกไหมทั้งที่ นกมันอะมันไม่สมบูรณ์สุขภาพมันไม่แข็งแรง นะครับเหมือนคนอะเวลาเราไม่สบายเราก็ไม่อยากออกไปไหนแต่ด้วยความเป็นนกไงมันฝืนไม่ได้พอเราหิ้วกรงไปแล้วมันก็ต้องไปกับเราแหละถูกไหมอ่านี่อย่างที่สองนะครับเวลาเราออกนอกบ้านถ้านกไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงอย่าพาไปเที่ยวนะครับ อย่างที่สาม ครับจิตใจของนก หลายคนเนี่ยจะงง เวลาอยู่ที่บ้านเนี่ยโอ้โหร้องทั้งร้องทั้งลิกทั้งเล่นเต็มที่เลยเวลาตัวอื่นมาที่บ้านเนี่ย ทั้งร้องทั้งลิก นะครับ คือมันเป็นบ้านมันถูกไหมครับบ้านมันมันก็เต็มที่แหละทีเนี้ยเวลามันไปออกไปนอกบ้านเนี่ย สิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนมันไปเจอนกเยอะๆมันไปเจอสิ่งแวดล้อมเหยี่ยวบินบ้างเสาไฟฟ้าบ้างต้นไม้โยกบ้างในสนามแข่งนะ แล้วไปเจอนกที่มันใจมันดีกว่านะครับ เรื่องของใจใจเนี่ยสำคัญดังนั้นพอไปเจอนกที่ใจดีกว่ามันก็จะถอยมานิดนึง นะครับ มันก็จะถอยมานิดนึงดังนั้นถ้าไปเจอนกที่ มันใจดีกว่าบางทีนกเราอาจจะ เล่นไม่เต็มที่ร้องไม่เหมือนที่เราร้องร้องไม่เหมือนที่ ปกติที่มันเคยร้องนะครับ ดังนั้นสามอย่างเนี่ยสำคัญเลย ทีนี้เนี่ยพอ ทั่วๆไปประมาณสามอย่างมันก็จะมีรายละเอียดอีก อย่างเช่นเมื่อคืนน้อง inbox มาถามว่าพี่นกผมเนี่ยสี่ห้าสนามแล้วร้องตายร้องเจ็ดร้องแปด ร้องเจ็ดร้องหกยังไม่ครบแปดสักทีสามสี่สนามแล้วนะ ทำไมครับ ผมก็เลยถามกลับไปว่าน้องสังเกตไหมไอตอนที่มันไม่ร้องเนี่ยเพราะอะไร น้องเขาก็เลยบอกว่า มันชอบมุดไปอยู่ใต้ถ้วยน้ำ อ่านี่พอมันมา พอพอน้องเขาตอบงี้เราจะเริ่มนึกได้แล้วถูกไหม ที่มันไปมุดอยู่ใต้ถ้วยน้ำเนี่ยสาเหตุใหญ่ๆมันคืออะไร นะครับผมก็ตอบเลยตอบน้องเข้าไปว่าที่มันมุดใต้ถ้วยน้ำเพราะมันไม่สู้แดด ครับมันไม่สู้แดดมันหลบแดดมันก็เลยมามุดอยู่ใต้ถ้วยน้ำน้องก็บอกใช่พี่พอเวลาขันหลังๆเนี่ยมันจะมาอยู่ใต้ถ้วยน้ำละพอเวลาแดดจัดๆนี่คือรายละเอียดปลีกย่อย ในการที่เราจะไปแก้ไข นกของเราที่ไม่ร้อง ดังนั้นนะครับ เราต้อง สังเกตแล้วก็ให้ความละเอียดกับการเลี้ยงนกนิดนึงนะครับว่า ว่าสิ่งที่มันไม่ร้องเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากพวกนี้แล้วเราจะแก้ยังไงถ้าอายุมันยังน้อยเราก็รออายุมันให้เยอะครับแล้วค่อยพาไปเที่ยวสักสี่ปีห้าปีแต่ถามว่าเดี๋ยวนี้นกสองปีสามปีมันเก่งไหมเก่งครับเดี๋ยวนี้ยอมรับว่านกเก่งแต่ด้วยตบะของนกแล้วอะไรแล้วนะครับมันก็ยังผมว่ามันยังสู้นกแก่ไม่ได้อะมันก็ต้องรอนิดนึงส่วนเรื่องกายถ้าไม่แข็งส่วนเรื่องของร่างกายถ้ามันยังไม่แข็งแรงก็รอให้มันแข็งแรงให้มันสมบูรณ์ค่อยออกนะครับถ้ามันถ่ายขนอยู่ก็ให้มันถ่ายขนให้เรียบร้อยก่อนครับไม่ต้องใจร้อนให้ขนเนี่ยมันรัดตัวให้ดีก่อนให้นกมันจากที่อ้วนๆอัดหนอนไปเยอะช่วงถ่ายขนใช่ไหมครับก็ให้ให้มันผอมให้มันเข้าทรงของมันเหมือนเหมือนฤดูกาลที่แล้วก่อนที่มันจะถ่ายขนก่อน นะครับแล้วก็เรื่องจิตใจนก นะครับจิตใจนกถ้ามันยังใจไม่ดีรอครับรอมันนิดนึง หรือถ้าจริงๆแล้วถ้ามัน มันไม่เป็นนักสู้เนี่ยมันก็คือมันเป็นนกที่ร้องที่บ้านได้เราก็ไม่ต้องไปแข่งนั่นก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นสาเหตุ ครับเป็น สาเหตุทั่วๆไปนะครับหลักๆของนกที่มันไม่ร้อง ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยอย่างที่ผมบอกนะครับเจ้าของนกนะครับเราเป็นคนเลี้ยงมันเราสังเกตมันครับว่า อะไรนิดๆหน่อยๆที่มันเป็นปัญหาของนกแล้วทำให้มันไม่ร้องเนี่ยเราจะรู้แล้วเราก็ค่อยๆค่อยๆแก้ไปทีละอย่างนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะได้อะไรบ้างพอสมควรเนาะก็เอาประสบการณ์จากที่ผมเลี้ยงนกมานะครับก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามคลิปผมในคลิปหน้าได้นะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดหัวใจกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ